สบายดีพี่น้อง แม่เขียวมาเก็บผัก
สบายดีพี่น้องเป็นพุ่มเป็นพวงพี่น้อง
พุ่ม
กบกับบ้านนั่น
พุ่มพวงดวงจันทร์เนาะ
อ่า
ป้าหมักกะทันอุ้ยหมักกะทันสุกเลย
หมากถั่วผู้กับป้านนี่ หมากบวบกับผู้พี่น้องเอ้ยสมงามแท้ ข้าวจุดพูนอยู่
บ่ได้เข้าสวนตะเฮิงแล้วพี่น้อง
ผักขะแยงกับผักอัน อีตู่ผักอีตู่กับข้าวจุดพูนอยู่ ผู้ขาสิมาเก็บหมักแข้งพี่น้องมาออมสกบก่อน
หน้ามาแข้งหัวโหลนเนาะ ได้เขามาสวนตะเฮิงแล้วพี่น้องมาดู ดอกใบเออมันมันเฮาก็เป็นลายอหลี เด้นี่มันนี่
อืมอืม
เป็นผุ่มนี่สามสิกินมันแหละเด้
มันแรง
อืม พอได้ละปลูก
แข้งเก็บหมักแข้งก่อนพี่น้อง ปิดยาพี่น้อง
มากระทันกระดกกระแถมตัวชุกก็มีอะไรอยู่เทิงพวก
นี่ป้านพี่นะ
อยากดิ
น่าจะบักกะท่านมันจุกเนาะ
ผู้อยู่เทิงพวก
อ๋อ คือบักกะท่านหวานบ่ตัวนี้ หวานบ่
ป้าดอกไม้บักหลวงบักหลายเนาะ
อืม น่ะก็จะได้
อืม
เขาสิเด็ดเอาแต่นะ
อืมเห็ดหลังคาแล้วเนาะ
ตัวจะสิมุนเป็นยังได้
เวียดก็มาถามเฮาสองสามเทื่อ <laughs> มาแล้วมาอีกอยู่เวียดพุ่นนั่นแหละ <laughs> เมื่อก่อนน่ะก็มาขี่รถตดๆๆๆก็มา
อ่า
จีพอ
เขาหน้าบ่ได้เราห้องบ่ได้ยินเราอะ
ฮะ
ห้องน้าบ่ได้ยินบ่ได้ยินแล้วเนาะ
เออ
คนอยู่ในเฮ้ยได้สิได้ยิน
ลองไปห้องชุมเฮานี่ห้องไผ
ห้องซุ่มแม่เฒ่าให้ใครบ่อนเฮือนพุ่น
เออ
ถ้าอยากเข้ามาขอตะเข้าอยู่พุ่นลาวบ่แล้วเรา
<laughs>
เฮือนแม่พุ่นลาวที่เอาพุ่น
เขาจะสิมาเฮ็ดอีกบ่นี่
เออมาแล้วก็มาเฮ็ดอันนั้นเลยนะ
ไปถ้าสิขึ้นพร้อมกันบ่กับเฮือนหลังน่ะตัวนี้หรือว่าตัวนี้นำหลัง
ถ้าเอื้อตัวสิขึ้นพร้อมกันเนาะ
เออ
เชิญขึ้นก็ขึ้นพร้อมกันโลดมันแล้ว
ขึ้นให้มันแล้วแล้วบ่
อืม
เดือนใดเราสิขึ้นนี่
คาดว่าเดือนสามเดือนสี่เอาละ
อืม มันก็แล้วนำกันเบิดนะ
เดือนสามเดือนสี่พุ่นเราก็จะได้นะ กิน
โอ้ยเนาะบาดนี้ จักไปสิไปนอนทางใดแหน่ <laughs> นอนคนละหลัง มักกะทันเฮาเริ่มสุกแล้วสิได้กินและดกอีกซะด้วย
แม่เฒ่าก็ขึ้นมานอนเดี๋ยวนั่งแตน
อืม
เปลี่ยนก็ไปแบบนั้นพักเปลี่ยนก็
หือ เก็บไปใส่ยังลาบเป็ดบ่หำ เฮ็ดลาบเป็ดกินพี่น้อง เป็ดป่ายูกิซื้อให้ขอบพระคุณหลายๆจ้ะพี่ ที่ซื้อเป็ดให้ ลาบกินพ่อใหญ่เขียมเรา
กูเห็นอยู่พี่ไหน
อิหยัง มึงอย่ามาเว้า มึงขี้ลากขออีกี่ถิ่มลงบ่จัก
มึงจะเอากระตาไปเห็นยังก่อน
ให้มันไปขึ้นมาค้ามให้ฮะสิดอง เออสิลอกก็ดอกต้มแหละ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่ที่ซื้อให้กิน เป็ด อ้วนอยู่ นี่พี่น้อง เป็ดตัวหนึ่ง เพิ่นจะเฮ็ดลาบขอบคุณหลายๆ ให้เฮงมันๆกว่าเก่าเด้อพี่เด้อที่ซื้อเป็ดให้กิน ไก่ฮะก็เบิดมื้อวานนี้
บ่
มื้อนี้เป็ดต่ออีก
พอไม่ใช่หรอเนาะ
เฮียนี่
แพ้หายเด้อ โอ้ยเฒ่าเงิ่งหาย เฒ่าเงิ่งนี่
เลี้ยนถิ่มลงตะลุมตะลา
อ้าว เอาตังค์เลยใช่
เอาแล้ว
อ้าวอ้าว
ไป ว่าน้ำมาลูก มาลูกมา
ก็เอาตังค์ให้
มือมันกัดมือเนี่ยมันปวดมือเด้อ
เอาครับ มันมันคือของเขาเนี่ยมันแข็ง จะเห็น
เออ
เห็นแบบเขาเห็นในคลิป ตัวนี้แข็งกว่าจะบ่ได้ มันก็ตัวนี้แข็งกว่าจะอ่ะ
เราจะทำมะขามดองกันพี่น้อง
ตัวนี้แข็งกว่าจะ
บักแหลมตั้งใจแต่ได้ตามันเสือกไปอยู่หน่วยมะขามเลย ว่ะ
สบายดีพี่น้องปอกมะขาม
มันบ่ถือจังหวะมันตีขางคนละขางตีน
โอ้ย มันขางเลยปะ
ขางนี่ดิ
นี่ข้างหนึ่ง
มันยังเวียนะ
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดไผยัง
ข้างหนึงน่ะนะบักเรื่อง
เวีย
อย่ามั่วเฮ็ดหยังน่ะ
อย่าซะเวียของกูจะฮัก
มันขี้หักได้มึงเห็น
มันกัดมือนะ
เออ
กัด
ไก่กระตักดูไก่กระตักนั่งนะพอพอว่านั่ง
ขอบคุณนะลูกเด้อที่ซื้อเป็ดให้กินเนาะทั้งเป็ดทั้งไก่เลี้ยนมือ ให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงเด้อลูกเด้อเฮงเฮงรวยรวยกว่าเก่าเงินไหลน่องทองไหลเก่าเลย ความเจ็บอย่าจะได้ความไข่อย่าจะมีเด้อคิดจริงได้ก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อลูกเด้อ
เบิ่งเงินไหลเหมาะ
ไปทางใต้มีผู้ช่วยเฮือ ไปทางเหนือมีผู้ช่วยสร้างเด้อลูกเด้อสองผากขางเจ้าแม่มีแต่เงินแต่คำเอาเอาเอาต้นอะไรมันสิตัดกัน
ไม่ยั้งแหละ
<laughs> มันสิตัดแข่งกัน
ตบักกัน
ใช่แต่ยังไม่ตรงทาง ตาเราก็มาคำ
โอ้มาเด้ อคนเด้ออยู่ว่ะ
แต่ว่า
มันนี่ก็กินเป็ดบ้านนี่ก็ไก่มันชื่นไป
เรียกข้าวหมอต้มกระดูกไหม
ต้มได้ข่าวว่านั้นซุป
เจาะ เจาะผักมือหายเลยเว้นนะพวก
มาคิดจะเต้าหนึ่งเต้ข้างดิ
อืมจังหวะมันก็จุกหรอก ได้เบิ่งลูก
มากแล้วขนาดนั้นเบิ้ง
มันดีได้แหละคอขาดนะ กำลังต้มดีๆมาคอตก
ทางนี้ก็ห่วมแห้งห่วมใจกันเฮ็ดมะขามพี่น้องสี่คนพี่น้อง พ่อครัวแม่นพ่อใหญ่เขียมผู้เดียว
เปลี่ยนกระทาใหม่
ใหญ่เขียมน่ะสิลาบเป็ด ทั้งเฮ็ดทั้งกินอันนี้ก็ดิ
ถั่วเจลอันบ้านหันดีในหลังตู้หันดี เขาเอาขึ้นมาเมียนว่า
ไปเทิร์นแหละไปขึ้นมันสิค่ำนะ
ทำก็เอาได้
ว่ามันจีเละเลย
มันสิแล้วนะเพื่อมึงมาก็ผู้ที่แล้วนี่
คือ คือเห็ด
คันขอมากบ่ทันได้เอาดียาย
<laughs>
ห่วยมันก็แล้วอะไร
คันบ่ทันได้เอาดีเอาคู่มันบ่ทันได้เอานี่
บ่ทันแล้วแล้วก็เฮ็ดช่วยกัน
ฮ่า เพิ่น เห็นว่า ก็ได้ใช่ก็ได้ที่มาหยังเนาะกินโจ๊กค้างวันที่
แบบว่าต้องย้ำเลยนี่นะ
เน่าป้าโถอีกิ แต่ละปีปล่อยไว้ให้มันแก่ซื่อๆแก่ผัดแก่ติดอันนั้นนะพี่น้องมันบ่ค่อยนะปานใด ปีนี้ มันมีผลงานได้พี่น้องเอ๋ย ปีหน้า
บ่ได้แก่
ปีหน้า <laughs> ปีนี้มันจนสิบ่ได้แก่ ปีหน้านี่อยากให้เพิ่นเป็นดกๆกว่านี้อีกพี่น้องเอ๋ย ปีหน้าก็มีผลงานอีก
สองสี่หกเจ็ดหน่วยนะพ่อเนาะ
มึงก็โพด งาค้ามมันหมั่นอยู่ มาโลดเดี๋ยวเดียวก็เหยียบมาโลดจังซั่นก็ได้ ถ้ามึงลงมากูบอกคำเดียวมึงอย่าปาดิน
มันเบียแต่มันบ่ปลาชิมะนี่ที่นี่เป็นกี่แปะ
มึงขึ้นทางใดซะนะ
คือทั้งนี้แหละ
หลังใดนี่
อืม
เออเอาในงาแหละโอ้แต่สิบ่มีหมากขามได้นี่เนาะ หมากขามโอ้ยยังหลายอยู่น่ะแถวต่ำชื่อบนขึ้นอาจจะแถวสูง โอ้ มีแต่หมากขามเบิดพวกนี่ กูก็บ่ได้ย่างมาเบิ่งจักเทื่อ
คำว่าเบิดมันแฝงไปกับคำว่าสิขาดมันจัก
บักเน่ามึง เงินกูยังบักหลายอยู่ไงต้นขามนี่ อืม มึงว่าให้กูบ่แหละ เดี๋ยวมา แล้วแล้วก็เทพื้นเนาะ เห็นแต่มันสะอาด ฮะ แล้วแล้วก็เทพื้นอ้อมมันนี่ปู้ อย่างงามเลยนะ ฮะ
ให้พวกให้รู้มาโรคว่ามัน
เป็นตาสวัสดเสวย น้องกะ ให้มันสำนีแหละพี่น้องเอ้ยมันไก่เฮือนแหละ มันไก่เฮือนคันแฉมันเลิกกุนอีกก็บ่ได้อย่ามันเจือน ให้มันสำนีล่ะมันบ่ได้ไกลจากเฮือนปานใด อนาคตภายหน้าภายตากะ อาจจะได้ล้อมอะไรเมียน ล้อมไปให้มันเบิดแล้วก็ ล้อมอ้อมเบิดแล้วก็จังล้อมลัดวางน้องเมียน คอกไก่นี่ก็ อาจยังสิได้ย้ายพี่น้องต่อไปเมื่อหน้า เพราะมันไกลเฮือนหลาย นี่ก็เลยมายืนขืดไปพี่น้อง ก็เลยมายืนขีดภาพไปซื่อๆก็เลยบ่ได้เว้าหยังเลย เสียงปากก็เลยมิดพี่น้องความในใจเว้าอย่างเดียวพี่น้องคือสิบ่ได้ยินซ้ำ <laughs> ทั้งปากมิดแต่ว่าในใจ เว้าเต็มปากเลยพี่น้องแต่ว่า <laughs> พี่น้องคือสิบ่ได้ยินซ้ำก็เลยเงียบเงียบไปอยู่เฮิงเติบเด้อพี่น้อง อ่ะส่ำนี้แหละพี่น้อง
ฝากไว้ในใจบ่
อืม ปะ
ไปไหม ท่านก็ ไปซื้อยาทาหัวให้กูไป
มึงก็เนาะเอายามใด ก็พอกระเทินเอายามใดก็มึงนี่มันพอกระเทินอีหลีเนาะ โอ้ย บักอะ
ไปไปไป ฝนจะตกแล้ว
รอเบิ่งรอชมบัดมันแล้วพู้นน่ะพี่น้อง คันได คันไดนี่พี่น้องเอ้ย คันไดนี่ใส่เต็มหมากก็ได้คันไดนี่ พี่แหล้ว แต่พี่หาพุ่นและเต็มห้องแล้วเฮ็ดคันไดนี่พี่น้อง งาม อือส่ำนี้แหละพี่น้อง